นะนำตัวกันอย่างเป็นทางการกันดีกว่านะคะ เซโนสวัสดีค่ะพวกเรา
สวัสดีค่ะ พวกเรา Umeshu ค่ะ
Umeshu สวัสดีค่ะคำปุ้ย Umeshu ค่ะ
โอ้ย สวัสดีค่ะ โซเฟีย Umeshu ค่ะ โซเฟีย สวัสดีค่ะ ริกะ Umeshu ค่ะ
ริกา
สวัสดีค่ะ เชียร์เบล Umeshu ค่ะ
เจเบ
เชียร์เบ ล
ล
สวัสดีค่ะ ยูเมโกะ Umeshu ค่ะ
ยูมิโกะ สวัสดีค่ะ จูดี้สีม่วง Umeshu ค่ะ จูดี้ เออก็วันนี้นะคะพวกเราสาวๆ Umeshu นะคะ อยู่กันที่งาน AIDORU มาซึรินั่นเองนะคะเย้เราอยู่กันที่ไหน
MBK
นอกจาก stage ของพวกเรานะคะ พวกเรายังมีกิจกรรมเชกิด้วยนะคะ ซึ่งเป็นเวลา
สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึงยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ
สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ถูกต้องแล้วนั่นเองนะคะ ก็ถ้าใครนะคะที่อยากทำความรู้จักกับพวกเราสาวๆ Umeshu นะคะ ก็สามารถมาเชกิกันได้นะคะ ทุกคนพวกเรารออยู่นะ
เย้ ค่ะเดี๋ยวพวกเรามาถ่ายรูปด้วยกันนะคะ